ตำรวจสภ.พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดและหน่วยกู้ภัยวัดกลางอุดมเวชเข้าตรวจสอบเหตุมีคนชราถูกทำร้ายเสียชีวิตที่บริเวณบ้านเลขที่ สิบหก หมู่ที่ สิบสอง บ้านโพน้อย ตำบลแสนสุข อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยที่เกิดเหตุพบญาติและชาวบ้านกำลังยืนจับกลุ่มมุงดูอยู่เป็นจำนวนมาก บริเวณบ้านพบศพผู้เสียชีวิต คือนางดวงดาวชาวระมาน อายุ เจ็ดสิบแปด ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน โดยบ้านเป็นลักษณะบ้านสองชั้น ชั้นบนเป็นไม้ ชั้นล่างเป็นคอนกรีต โดยนางดวงดาวนั้นอาศัยอยู่เพียงลำพังส่วนสามีและลูกๆเสียชีวิตกันไปหมดแล้ว ส่วนใหญ่จะชอบออกมานอนเปิดไฟบริเวณข้างบ้านในช่วงเวลากลางคืน เนื่องจากอากาศถ่ายเทและมีลมพัดเย็นสบาย จากการชันสูตรพลิกศพ พบว่าสภาพศพนอนหงาย มีผ้าห่มครึ่งตัว สวมชุดคอกระเช้าสีชมพู ผ้าถุงลายสีชมพู มีเลือดออกทางปากและจมูก บริเวณหน้าผากถูกทุบตีจนศีรษะกะโหลกยุบประมาณ เจ็ดเซนติเมตร ซึ่งแพทย์ระบุว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต ส่วนตามร่างกายไม่มีบาดแผลอื่น ส่วนพระสององค์ที่ใช้เชือกห้อยคอเอาไว้ยังคงอยู่แต่พบว่าเงินสดที่ผู้ตายพกติดตัวไว้ได้หายไป ในเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หก ชั่วโมง จากการสอบถามเพื่อนบ้านข้างเคียงได้ความว่าเมื่อคืนประมาณตีสองได้ยินเสียงสุนัขเห่าที่บ้านของนางดวงดาวหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงคนแต่อย่างใด จึงไม่คิดว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น โดยปกติแล้วนางดวงดาวจะนอนเปิดไฟเอาไว้ทุกวัน ซึ่งรุ่งเช้าวันนี้ก็ยังเห็นไฟเปิดอยู่ โดยสันนิษฐานว่าคนร้ายคงประสงค์ต่อทรัพย์ เนื่องจากเงินในกระเป๋าเสื้อคอกระเช้าที่สวมใส่ได้หายไปประกอบกับคนร้ายจะเกรงว่านางดวงดาวจะจำหน้าได้จึงใช้อาวุธทำร้ายจนถึงแก่ความตายดังกล่าว สุเทพลอยแก้ว รายงาน หนุ่มวัย สามสิบสี่ ปี อดีตทำงานเป็นครูพี่เลี้ยงพิเศษที่จังหวัดฉะเชิงเทราหนีจากพิษโควิดตามภรรยากลับมาที่บ้านจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งหลักชีวิตผันตัวเป็นพ่อค้าเข็นรถเร่ขายบัวลอยโดยเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตแถมยังน้ำใจงามขึ้นป้ายสิทธิ์ทานฟรีสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุคนไร้บ้านคนยากไร้คนพิการทานฟรีทุกวันวันละถุงจะมีคนแห่อุดหนุนโดยเจ้าตัวเผยว่าอยากทำความดีตอบแทนสังคมในยุคโควิด โดยเพราะว่าหนุ่มคนนี้ชื่อนายวรวิทย์รัตนรินทร์อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นพ่อค้าขายบัวลอยโดยเร่ขายบัวลอยทำสดใหม่ทุกวันในตัวเมืองบุรีรัมย์โดยจะขายช่วงเย็นตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาและจะมาจอดขายอยู่ข้างถนนบริเวณหน้าวัดทักษิณาวาสบ้านโคกวัดตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์ นอกจากนี้ยังมีน้ำใจงามให้คนท้องผู้สูงอายุคนพิการคนยากไร้และคนไร้บ้านได้ทานฟรีโดยมีป้ายติดหน้ารถเข็นขายของโดยเขียนว่าบัวลอยยี่เดียวหอมหวานมันนุ่มหนึบขายเพียงถุงละยี่สิบบาทพร้อมกับมีสิทธิ์ทานฟรีให้กับสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุคนไร้บ้านคนยากไร้คนพิการได้ทานฟรีกันทุกวันวันละถุงอีกด้วย โดยบรรยากาศที่ร้านช่วงเย็นหลังเลิกงานนั้นมีลูกค้ามาต่อคิวรอซื้อบัวลอยเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าขายราคาไม่แพงเพียงถุงละยี่สิบบาท อีกทั้งยังทำสดใหม่ทุกวันโดยตัวแป้งมีส่วนผสมที่หลากหลายรสชาติจะมีทั้งหมดหกรสหกสีทั้งสีเหลืองที่ทำมาจากฟักทองสีส้มทำมาจากแครอทสีม่วงทำมาจากมันม่วงสีขาวทำมาจากเผือกสีเขียวทำมาจากใบเตยและสีฟ้าทำมาจากดอกอัญชัน นอกจากนี้ยังมีคนพิการและคนไร้บ้านคนยากไร้และตกงานแวะเวียนมารับบัวลอยกลับไปกินคนละถุงเป็นประจำทุกวัน นายวรวิทย์เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตนทำงานเป็นครูพี่เลี้ยงพิเศษของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราแต่ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นจึงกลับบ้านแฟนที่บุรีรัมย์อีกทั้งยังมีภาระต้องเลี้ยงดูลูกน้อยถึงสองคนจึงต้องหาทางทำมาหากิน ต่อมาจึงศึกษาเรียนรู้การทำบัวลอยจากอินเทอร์เน็ตโดยลงทุนเพียงวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทโดยตอนนี้ขายมาได้สามเดือนถือว่าได้ผลตอบรับดีมากได้กำไรประมาณเท่าตัวคือห้าร้อยบาทต่อวันถือว่าอยู่ได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ส่วนสาเหตุที่ติดป้ายให้สตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุคนไร้บ้านคนยากไร้คนพิการทานฟรีนั้นตนอยากทำความดีตอบแทนสังคมยิ่งปัจจุบันมีโรคระบาดอยู่มีคนตกงานคนยากไร้ก็เพิ่มมากขึ้นตนเห็นใจและสงสารอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเท่าที่จะทำได้ วัฒน์แสนทุปีรายงาน นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียนสอนขับรถพัฒนาไดเวอร์สระแก้วที่บริเวณสนามฝึกและทดสอบขับรถซอยเทศบาลหนึ่งข้างสำนักงานขนส่งจังหวัดสระแก้วโดยมีนางพิมพ์ฉัตรเจริญศิลป์กีรติกุลผู้อำนวยการโรงเรียนสอนขับรถพัฒนาไดเวอร์สระแก้วและคณะผู้บริหารพร้อมพลตำรวจเอกวิทยาประยงพันธ์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้มีเกียรติเข้าร่วมให้การต้อนรับและทำพิธีเปิดโรงเรียน ได้มีการมอบหมวกกันน็อกให้กับตำรวจจราจร ยี่สิบ ใบและมอบหมวกกันน็อกอีก หนึ่งร้อย ใบให้กับทางตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในทางราชการ นางพิมพ์ฉัตรเจริญศิลป์กีรติกุลผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่าโรงเรียนสอนขับรถพัฒนาไดเวอร์สระแก้วถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดสระแก้วเพื่อประการฝึกสอนทักษะการขับรถสอนเทคนิคการขับรถให้ปลอดภัยและการใช้รถใช้ถนนอีกทั้งแนะนำแนวทางการสอบภาคทฤษฎีออนไลน์ให้กับกรมการขนส่งทางบกโดยทำการฝึกสอนทักษะการขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องสอนเทคนิคการขับรถให้ปลอดภัยการสร้างจิตสำนึกของผู้ขับขี่ให้มีวินัยการจราจรในการใช้รถใช้ถนนด้วย ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน โรงพยาบาลสตูลจัดงานวันไตโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ไตวายไม่ไหวแค่ปรับใจและปรับตัวโดยมีนาวาตรีโนสมาหลีเซนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตูลคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสตูลตัวแทนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ สิบสอง สงขลาและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานโดยจัดขึ้นที่ห้องประชุมแก้วโกเมนอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลสตูล โดยภายในกิจกรรมได้ร่วมกันมอบถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ป่วยโรคไตทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและมีกิจกรรมการให้ความรู้ในเรื่องการป้องกันเพื่อชะลอการเสื่อมของไตสาธิตการล้างไตทางช่องท้องการเสวนาสิทธิประโยชน์ผู้ป่วยไตระยะสุดท้ายและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากตัวแทนผู้ป่วยที่เข้ารับการปลูกถ่ายไตฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมล้างไตทางช่องท้องรวมถึงสิ่งที่ผู้ป่วยควรรู้ในเรื่องต่างๆนาวาตรีหญิงโดสมาหลีเซนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลกล่าวว่า ในห่วงที่ผ่านมาเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือผู้ป่วยไตจำนวนหนึ่งรายเพื่อประการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามหลักมนุษยธรรมที่ถือเป็นภารกิจหลักของเหล่ากาชาด ประกอบกับเมื่อมีการบูรณาการความช่วยเหลือระหว่างทีมสุขภาพและทีมอสมเชื่อว่าจะทำไปสู่ความสำเร็จในการดำเนินการดูแลสุขภาพเชิงรุกทั้งการส่งเสริมสุขภาพป้องกันควบคุมโรคและสุดท้ายคือการมีคุณภาพชีวิตที่ดี นิตยาแสงมณีรายงาน พลเรือตรีสมเกียรติผลพยูนเลขาธิการสอบตเป็นประธานในพิธีมอบรถยนต์ของคนไทยจำนวนสิบคันซึ่งตกค้างในประเทศมาเลเซียคืนให้กับเจ้าของที่บริเวณด่านพรมแดนสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสทั้งนี้ก่อนนำรถเข้ามาประเทศไทยเจ้าหน้าที่ประจำด่านพรมแดนเมืองรันตาปันยังจะทำการตรวจสอบข้อมูลประวัติอาชญากรรมและหลักฐานการครอบครองรถรวมทั้งทรัพย์สินภายในเพื่อเป็นหลักฐานการนำรถข้ามแดนโดยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอสุไหงโกลกจะขับรถมาจอดในพื้นที่ด่านพรมแดนสุไหงโกลกเป็นระยะเวลาสามวันเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อก่อนที่จะให้เจ้าของรถกลับมารับรถอีกครั้งในสามวันข้างหน้า โดยโครงการดังกล่าวนายรุ่งเรืองที่มาบุตรในอำเภอสุไหงโกลกได้ดำเนินการประสานนำรถของคนไทยเข้ามาในประเทศเป็นเฟสที่สองในรอบหนึ่งปี เนื่องจากในห้วงนี้เข้าสู่เดือนเมษายนซึ่งถือว่าเป็นเดือนถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอนของพี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามที่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีความจำเป็นต้องใช้ยานพาหนะไปมาหาสู่กันรวมถึงการจับจ่ายสินค้าเพื่อนำไปบริโภคเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ประการสำคัญหากมีการปล่อยรถอยู่ในต่างประเทศนานๆต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นค่าเช่าจอดรถรายวันต้องสูญเสียเงินทองเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นที่มาของโครงการดังกล่าวโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนตัวในการเจรจาต่อรองเป็นกรณีพิเศษระหว่างเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายจนประสบความสำเร็จดังกล่าว สำหรับการนำรถคนไทยกลับจากประเทศมาเลเซียเฟสสองในครั้งนี้มีประชาชนเป็นเจ้าของรถมาลงทะเบียนแจ้งความจำนงไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามคัน เป็นรถยนต์จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบหกคันและรถจักรยานยนต์จำนวนห้าสิบเจ็ดคันโดยรถยนต์จะนำเข้ามาระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนและรถจักรยานยนต์จะนำเข้ามาตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบห้าเมษายน ส่วนในเฟสที่สามจะมีหรือไม่นั้นจะต้องรอการพิจารณาร่วมกันของรัฐต่อรัฐทั้งสองประเทศอีกครั้งหนึ่ง หน่วยริซายะเยริรายงาน